พิธายืนยันค่ะว่าพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าเรียกร้องทำประชามติตั้งสสรในการแก้รัฐธรรมนูญเร่งเตรียมข้อมูลเรื่องการอภิปรายทั่วไปเมินข่าวลือเรื่องการยุบสภาในเดือนธันวาคมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงความคืบหน้าเรื่องการเตรียมข้อมูลการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แบบไม่ลงมติก็จะเน้นไปที่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันการบริหารประเทศที่ผิดพลาดการใช้งบประมาณแบบล้างผลาญรวมถึงเศรษฐกิจที่พบปัญหาคนไทยแก่ก่อนรวยตลอดจนปัญหายาเสพติดการบริหารจัดการเรื่องของโศกนาฏกรรมสถานการณ์น้ำท่วมโดยจะครบทุกมิติทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสังคมถือเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องการสื่อสารไปยังประชาชนด้วยการตรวจสอบรัฐบาลตามหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติจนนาทีสุดท้ายก่อนจะครบวาระหรือยุบสภาก็ตามส่วนจะยุบสภาเมื่อไหร่นั้นไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไรเพราะการกลัวการย้ายพรรคของสสที่ต้องสังกัดพรรคการเมืองใหม่ใน เก้าสิบ วันก่อนการเลือกตั้งก็อยู่ในห้วงเวลา เจ็ด กุมภาพันธ์จะไม่สามารถย้ายพรรคได้ดังนั้นจึงมองภาพไม่ออกว่ากระแสยุบสภาช่วงเดือนธันวาคมมาจากไหนขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลก็ยังคงเดินหน้าเรียกร้องรัฐบาลทำประชามติตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญใหม่เพื่อหยุดระเบิดเวลาของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำทิ้งไว้ทั้งระบบการเลือกตั้งการให้สวมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งพรรคฝ่ายค้านก็ได้มีความพยายามที่จะแก้ไขในสภามา สามถึงสี่ ครั้งก็ปรากฏว่าการแก้รัฐธรรมนูญก็ถูกลดทอนไปที่กฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองและกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสส ส่วนการแก้ไขให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไม่ให้สวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ถูกสวขวางไว้ดังนั้นต้องมีไพ่ใบใหม่ในการจัดการข้ามไปปลดระเบิดเวลาทางการเมืองค่ะที่จะต้องมากับการเลือกตั้งในครั้งนี้โดยจะเสนอให้มีการทำประชามติทำรัฐธรรมนูญใหม่ควบคู่ไปกับการเลือกตั้งเลยค่ะก็จะได้ระบอบใหม่และได้รัฐบาลใหม่ด้วยซึ่งก็จะเป็นระบบนิเวศที่เอื้อให้ประเทศนั้นเดินหน้าต่อไปได้ค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากรัฐสภาตีตกร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นการปลดล็อกท้องถิ่นตนก็ขอขอบคุณสสสองร้อยสี่สิบห้าเสียงสวหกเสียงที่ลงมติรับหลักการในร่างดังกล่าวและก็ขอบคุณประชาชนในทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนร่างดังกล่าวด้วยยืนยันว่าจะทำการผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นต่อไปรวมถึงจะนำไปเป็นนโยบายในการหาเสียงในการเลือกตั้งด้วยค่ะส่วนวันนี้ค่ะสภาผู้แทนราษฎรเตรียมตั้งกระทู้ถามรัฐบาลนะคะพร้อมพิจารณารายงานผลการศึกษาของกรรมาธิการคณะต่างๆก็ต้องจับตาไปที่องค์ประชุมค่ะจะครบกันอีกหรือไม่ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีคำสั่งนัดสมาชิกประชุมนะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะหลังเปิดให้สมาชิกปรึกษาหารือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามในพื้นที่ต่างๆตามข้อบังคับการประชุมแล้วนะคะก็จะเป็นการพิจารณาวาระกระทู้ถามสดและกระทู้ถามทั่วไปค่ะที่สมาชิกได้มีการตั้งถามรัฐบาลอย่างเช่นกระทู้ถามเรื่องการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินในโคกระบือเรื่องขอทราบผลการวิเคราะห์งบประมาณและการจ่ายเงินรวมทั้งเสนอความคิดเห็นของหน่วยงานรับงบประมาณตามรัฐธรรมนูญในงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเรื่องการเพิ่มวงเงินให้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ จากนั้นจะมีเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมรับทราบเรื่องต่างๆและจะพิจารณาเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วอย่างเช่นรายงานผลการพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาการออกประทานบัตรเหมืองแร่และผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองแร่รายงานผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาและแนวทางการบริหารจัดการปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการศึกษาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายด้านความมั่นคงและรายงานผลการพิจารณาศึกษายติเรื่องการศึกษาและการแก้ไขปัญหารถรับจ้างสาธารณะอย่างไรก็ตามวันนี้นะคะต้องจับตาเรื่องขององค์ประชุมด้วยค่ะหลังจากสภาล่มมาแล้วสามครั้งติดต่อกันค่ะต่อกันที่นายกรัฐมนตรีกำชับค่ะเพิ่มความเข้มงวดดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวรักษาความเชื่อมั่นประเทศไทยที่เป็นจุดหมายปลายทาง สิบเอ็ด เดือนต่างชาติเดินทางเข้าไทยแล้ว เก้าจุดศูนย์เก้า ล้านคนมั่นใจทั้งปีไม่พลาดเป้า สิบ ล้านคนนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ติดตามข้อมูลภาคการท่องเที่ยวซึ่งชี้แนวโน้มที่ต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยนายกรัฐมนตรีกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวตลอดจนผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวค่ะต้องเพิ่มความเข้มงวดกับประเด็นความปลอดภัยทั้งในสถานที่หรือแหล่งท่องเที่ยวการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางถนนทางเรือตลอดจนความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยจากโรคระบาดบริการอาหารที่สะอาด ทางนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว เก้าจุดศูนย์เก้า ล้านคนเฉพาะเดือนพฤศจิกายนเดือนเดียว หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านคนค่ะทำให้รัฐบาลมั่นใจว่าตลอดทั้งปี หกห้า นี้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้าประเทศไทยทะลุเป้าหมายที่วางไว้ สิบ ล้านคนแน่นอน ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะให้เพิ่มความเข้มงวดในเรื่องความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเพื่อจะรักษาความเชื่อมั่นที่ขณะนี้ต่างชาติได้เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับแรกๆที่จะเดินทางมาเยือนหลังการคลี่คลายของโควิด สิบเก้า นางสาวไตรศุลียังกล่าวด้วยค่ะว่าจากข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวระหว่างประเทศขณะนี้สถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงเมืองสำคัญของไทยยังคงติดอันดับต้นๆของโลกที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ อย่างล่าสุดสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ได้รายงานผลการสำรวจของ Internation ซึ่งเป็นชุมชนออนไลน์สำหรับชาวต่างชาติที่มีสมาชิกทั่วโลกกว่า สี่จุดห้า ล้านคนสำรวจเกี่ยวกับเมืองที่น่าอยู่และน่าทำงานที่สุดในโลกสำหรับชาวต่างชาติโดยมีผู้เข้ามาตอบแบบสำรวจ หนึ่งหมื่นสองพัน คนก็พบว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยติดอันดับ หก ค่ะซึ่งข้อมูลผลสำรวจที่ระบุถึง สิบ เมืองทั่วโลกที่นักท่องเที่ยวเห็นว่าน่าอยู่และน่าทำงานที่สุดตามลำดับนะคะ หนึ่งก็คือเมืองบาเลนเซียของสเปน สอง ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สาม เม็กซิโกซิตี้ของเม็กซิโก สี่ ลิสบอนของโปรตุเกส ห้า มาดริดของสเปน หก กรุงเทพมหานครของประเทศไทย เจ็ด บรัสเซลส์ของสวิตเซอร์แลนด์ แปด เมลเบิร์นของออสเตรเลีย เก้า อาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และ สิบ คือสิงคโปร์ค่ะ สำหรับผลการสำรวจของชาวต่างชาติที่มีต่อกรุงเทพมหานครนะคะพบว่าร้อยละแปดสิบสองมีความสุขต่อคุณภาพการดูแลรักษาทางการแพทย์ร้อยละเจ็ดสิบเก้ามีความสุขกับชีวิตโดยทั่วไปร้อยละหกสิบเก้ามีความสุขต่อค่าครองชีพร้อยละหกสิบแปดมีความสุขต่อความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตร้อยละหกสิบหกมีความสุขต่ออาชีพการงานและร้อยละห้าสิบสี่ก็ระบุว่าสามารถพบเพื่อนใหม่ได้ง่ายขึ้น สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ สิบ อำเภอ สาม จังหวัดค่ะเร่งระบายน้ำเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ปภ.ก็แจ้งเตือนให้รับมือกันอย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยบอกว่าขณะนี้ยังมีสถานการณ์ สาม จังหวัดรวม สิบ อำเภอค่ะได้แก่ชุมพรน้ำท่วมไป สาม อำเภอนะคะอำเภอเมืองอำเภอหลังสวนอำเภอท่าแซะนครศรีธรรมราชค่ะน้ำท่วมสองอำเภอก็คืออำเภอศรีชนกับอำเภอท่าศาลาและสุราษฎร์ธานีน้ำท่วมห้าอำเภอค่ะกาญจนดิษฐ์ดอนสักท่าชนะชัยยาและอำเภอท่าฉางโดยเจ้าหน้าที่ปภ.แต่ละจังหวัดตอนนี้ก็ประสานนะคะทั้งทางจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังค่ะพร้อมเร่งระบายน้ำเพื่อคลี่คลายสถานการณ์รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่สำรวจและประเมินความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังกันต่อไปค่ะส่วนประเทศไทยตอนบนช่วงนี้นะคะจะเจอฝนเล็กน้อยค่ะอากาศเย็นในตอนเช้าเตือนนะคะ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมภาคใต้เจอฝนตกหนักขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันออกก็พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางและลมตะวันออกก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านตอนล่างของภาคใต้และประเทศมาเลเซียประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียสู่ทะเลอันดามันตอนล่างและก็ช่องแคบมะละกาค่ะลักษณะเช่นนี้เลยจะทำให้ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะภาคใต้ตอนล่างจะเจอฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมมีกำลังแรงค่ะโดยคลื่นสูงอยู่ประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะคะขอให้ประชาชนในภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ค่ะกรุงเทพปริมณฑลนะคะก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะกับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News